เย่นะครับผมเริ่มเกมมาแล้วก็ต้องขยายพื้นที่กันก่อนนะครับผมเพื่อความมั่งคั่งนะครับผมความมั่นคงของพวกเรานั่นเอง โอเคนะครับ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมา
สวัสดีครับอยู่ผมบุริเธอนะครับกับเกม First Strike Classic นะครับผมจริงๆมันมี First Strike อีกอันหนึ่งนะแต่ ช่างมันเถอะ เรามาเริ่มนะครับเล่นนี่กันดีกว่าสหรัฐอเมริกาเราต้องเอาชนะ อเมริกาใต้เหรอแล้วก็โหมด hardcore อันนี้น่าจะปลดล็อกให้เราเลยใช่ไหม เรามีศัตรูทั้งหมด5คนนะครับ5ประเทศ5ชาติโอเคเรามาเริ่มเล่นกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมจะใช้เป็น นี่นะครับเครื่องบินทิ้งระเบิดลับนะครับเป็นเครื่องบินแบบ stealth นะแล้วก็ระเบิดกัมมันตรังสีเรเดียมนะครับผมเอาเป็นว่าเจ้านี่เนี่ยมันสามารถ ทำอะไรได้อะแต่อันนี้เนี่ยไทเดนโจมตีทั่วโลกอาวุธนิวเคลียร์อันนี้ก็น่าสนใจนะงั้นเราเล่นอันนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับเราจะเล่น อย่างนั้นแหละ อันนี้เรามาอยู่ในขั้นที่ง่ายที่สุดนะครับ นั่นก็คือสหรัฐอเมริกานะครับผมเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดเท่าที่ จะง่ายได้แล้วนะครับเวลาใครจะเล่นเนี่ยก็ เวลาใครจะเล่นอะไรนะครับผมง่ายๆเนี่ยก็เล่นสหรัฐก่อนนะครับ เพราะว่า มันง่ายไม่มีอะไรนะครับผมแล้วก็ระดับเทคโนโลยีของเขาเนี่ย ก็ สูงนะครับผมอันนี้ผมทำอะไรเนี่ย <laughs> ขยายพื้นที่เล่น เราขยายพื้นที่ได้เรียบร้อยแล้วครับที่เหลือก็สร้างนี่ก่อนเลยนะครับขีปนาวุธร่อนนะครับผมเพื่อป้องกันประเทศของตัวเองนะครับ สร้างไว้เรื่อยๆนะครับสร้างไว้เยอะๆเยอะๆที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะครับ สร้างไปก่อนแล้วกันช่วงแรก ที่เหลือนะครับผมก็ขยายพื้นที่ทีละนิดทีละหน่อยนะครับเราเอาศัตรูมา5เลยนะครับก็เป็นอะไรที่ยากมากครับผมจะอัพไปที่นี่นะครับผมเทคโนโลยีสงคราม1นะครับผม แล้วเวอร์ชันนี้เนี่ยสามารถที่จะกด อัพให้มันซ้ำกันหลายๆรอบได้นะครับ นี่เห็นไหม2ละ2ละเป็น3ละ3ไม่พอนะครับ4 4ไม่พอนะครับผมเป็น5ไปเลยนะครับจะได้วิจัยเร็ว5ไม่พอครับผมเอา6ไปเลยครับ จะได้เสร็จอย่างรวดเร็วนะครับ6ไม่พอครับผมเอา7ไปด้วยอ่ะ <laughs> วิจัยเสร็จไปเลย แล้วเราก็ขยายพื้นที่กันต่อนะครับผมแต่โอ้นี่ไงวิจัยสำเร็จแล้วนะครับเราก็จะวิจัยนี่กันต่อนะครับผมเป็นการตอบสนองขั้นสูงนะครับขณะที่อยู่ในหน้าเมนูจะชะลอเวลามากขึ้นถึง 150% นะครับ ก็จะอัพอันนี้ไปนะครับ บางคนสงสัยว่าทำไมถึงต้องอัพมาฝั่งนี้นะครับเพื่อที่เราจะเอานี่ครับผม เอาการสร้างขีปนาวุธร่อน2เท่านะครับ เราจะสามารถสร้างขีปนาวุธร่อนนะครับ มันเป็น ขีปนาวุธที่สามารถต่อต้าน ขีปนาวุธได้นะครับเมื่อกี้กด <laughs> ยกเลิกการสร้างไปนะครับเป็นการถอนอาวุธของฝั่งตัวเองนะครับเรายังอยู่แค่สายป้องกันอย่างเดียวเหรอนี่เขาโจมตีไปไหนโจมตีเราใช่ไหม เราป้องกันไว้ก่อนเลยก็แล้วกันมันหันมาทิศอย่างนั้นไม่มีที่ไหนอีกแล้ว <laughs> มาแล้วมันมาเร็วด้วย สร้างอันนี้ป้องกันไปก่อนนะครับเรายังไม่ปลุกไทย เอ้ยมันมีคนยิงทางนี้ป้องกันเร็วโอ้โหเกือบไปแล้วนะครับตอนนี้เราก็ได้การสร้างขีปนาวุธ2เท่ามาแล้วนะครับ ก็สร้างไปเลยนะครับเห็นไหมสร้างมา2อันละ ที่เหลือเราจะไปไหนต่อนะครับเราจะไปที่นี่ครับผมวิจัยขีปนาวุธข้ามทวีป ICBM นะครับ เราก็วิจัยนี้ ให้เต็มหลอดจริงๆไม่ต้องรีบสร้าง ICBM ก็ได้นะครับผมเราใช้ RBM ไปก่อนเพราะเราเนี่ยมีศัตรูอยู่แค่ข้างล่างนี่เองนะครับ ICBM มันเป็นขีปนาวุธข้ามทวีปนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราสร้างไปก็ไม่ได้ช่วยอะไร ในตอนนี้เราจะกดพร้อมยิงไปเลยไหม ยิงไปเลย อันนี้วิจัยเสร็จแล้วใช่ไหมพอวิจัยเสร็จปุ๊บเราจะไปไหนต่อนะครับเราจะมาที่นี่นะครับผม การเตือนภัยดาวเทียมนะครับจริงๆผมก็ไม่รู้หรอกว่าผมจะไปไหน <laughs> เพราะผมลืมไปแล้วผมเพิ่งกลับมาเล่นการผลิตอัปเกรดลดเวลาระยะแล้วก็ลด cooldown ลงงั้นอัพนี่ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับลด cooldown ลด cooldown เป็นสิ่งที่ดีนะครับ5ขั้นเหรอตรวจพบการโจมตีก่อนจากบราซิลโอ้ไม่ใช่แค่บราซิลมีที่อื่นมาด้วยโอ้โหป้องกันไม่ทัน ไม่รู้ใครยิงมานี่ป้องกันไว้ก่อน โอเคนะครับ ที่เหลือก็เอา IRBM มาต่อครับผม เราต้องการโอ้ ใครยิงเรา หาตัวไม่เจอ เราต้องยิงคนอื่นซ้ำ2รอบในขณะที่คนอื่นยิงเราแค่ทีเดียว บราซิลยอมแพ้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องวิจัยอันนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ที่เหลือก็ขยายพื้นที่คืนครับ แล้วก็อย่าลืมสร้าง นี่มาด้วยนะครับผมขีปนาวุธล่อนนะครับผมแล้วก็ทำตาม quest ที่เราได้รับก็คือ <laughs> อะไรนะเอาชนะอเมริกาใต้นะครับก็คือยึดของเขานะครับ ที่เหลือก็อัพอะไรดีนะครับเราจะอัพนี่กันเลยก็แล้วกันนะครับคุณจะได้รับคำเตือนก่อนการระเบิดของชาติพันธมิตรอ๋อ ได้รับคำเตือนว่าขีปนาวุธกำลังจะลง บ้านคุณแล้วระวังตัวให้ดี วิจัยซะอ่ะ ผมมีอะไรเนี่ย ICBM ลูกหนึ่งเหรอ มันยิงถล่มนี่แล้วกัน โจมตีใกล้ๆนี่แหละเอาไปซะขีปนาวุธล่อนก็เอาไว้ใช้โจมตีได้นะครับไม่ได้มีไว้แค่ป้องกันอย่างเดียวนะครับ เนาะสร้างไป เป็นอาวุธระยะไกลนะครับเอ้ยระยะใกล้นะครับ ขีปนาวุธล่อน ส่วน IRBM คือขีปนาวุธระยะกลางนะครับ ICBM คือขีปนาวุธข้ามทวีปนะครับตอนลองสร้าง ICBM มาแล้วล่ะ แต่ก่อนนั้นเราต้องวิจัยแล้วก็อันนี้คือการสอดแนมโอเคนะครับจะทำให้ใช้พร้อมอันนี้ได้เหรอไม่ใช่นี่มันมีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ไม่เป็นไรนะครับ จะทำให้ดูแผนที่ง่ายขึ้นก็ดีนะครับ เวลาที่เราจะโจมตีใครเนี่ยแล้วเขาไม่ยอมสักทีเนี่ยก็จะยากเลย หรือบางทีเราก็หาพื้นที่ของตัวเองไม่เจอนะครับ มันดำมืดไปหมด ไปนะครับ 2 อันนี้นะครับ อันนี้ทำอะไรเนี่ย อ๋อ การคำนวณดีขึ้นนะครับ ก็จะคือจะเห็นเส้นขีปนาวุธนะครับ ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ว่า จะลง เราตรงไหนนะครับ เป็นการคำนวณผ่านAI ที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ ผมเป็นการคาดเดา ผมก็พูดไปงั้นแหละครับ จริงๆมันก็แค่ <laughs> มีเส้นขึ้นมานะครับผม พูดให้ดู มีอรรถรส ในการดูนะครับ โอเค ไป ที่เหลือก็ตอนนี้ศัตรูเรามันไม่มีศัตรูอยู่ใกล้ๆแล้วใช่ไหม สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้อง เดี๋ยวนะ อันนี้อะไรเนี่ย ทำไมมันขึ้นอย่างนั้นนะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราต้อง เริ่มมาที่นี่ครับผม ก็คืออัพ ระยะของขีปนาวุธ ICBM ของเรานะครับ ให้ไกลยิ่งขึ้นนะครับ โอเค อัพไป ทีนี้พอขีปนาวุธเราไกลขึ้นแล้วเนี่ย คลังอาวุธเรายังไม่พอครับผม เราต้องเพิ่มความจุให้มันเป็น4นะครับ เพิ่มไป เพิ่มไป จริงๆถ้าเล่นอีกเวอร์ชันหนึ่งอัพอย่างนี้นี่ <laughs> โดนยิงตาย เฮ้ย เดี๋ยว มันมาแล้ว นั่นไง อย่าใช้เยอะนะครับ ถ้าพื้นที่ไม่พออย่าวิจัย เล่นนะครับ เยอะเกินไป ไม่งั้นจะไม่มีที่ไว้ป้องกัน โอ้โห ผมป้องกันไม่หมดอ่ะ มันมาแล้วทำไงดี ทางไปตรงนี้ก่อนเลยก็ได้ ถึงไหม ถึงไหม 2 ลูก โอ้โห ไม่พอเฮ้ย ทันอยู่ ตรงนี้ 1 ตรงนี้ 2 ทันไหม ไม่ทันนะครับ เรายังมีศัตรูที่อยู่ใกล้ๆเราอยู่นะครับ ก็คือจีนกับ ยุโรปนะครับ ยุโรปตะวันออก งั้นเราเอา ICBM มาก่อนเลยก็แล้วกัน IRBM ก็ได้นะ เพราะว่าที่อยู่ใกล้ๆแค่นี้ IRBM ก็เป็นทางเลือกที่ดี การทูตลดเวลาลง การครอบครองประเทศใหม่ลง อ๋อ โอเค โอเค งั้นเราต้องอัพอันนี้นะครับ ถ้าเราอยากขยายพื้นที่ต่อ อัพให้เต็มไปเลย จริงๆเราจะเอา super weapon ออกมาเลยก็ได้นะครับ แต่เรายังไม่เอาออกมา เพราะเรายังวิจัยไม่เสร็จนะครับ <laughs> เนี่ย หลอดการวิจัยไม่ต้องวิจัยให้เสร็จนะครับ ตามนี้ก่อนมันถึงจะได้ แล้วก็ความจุเพิ่มเป็น5 แล้วผมก็จะขยายพื้นที่ต่อ เพราะตอนนี้เรา ลดการขยายพื้นที่ละ ที่เหลือก็สร้าง ICBM ขึ้นมา ICBM ขึ้นมา ICBM มาอีก สร้างไม่ได้ละ โอเค มีฐานไว้ป้องกันซะหน่อยก็ดี ตีไป เอาไปป้องกันก่อน เดี๋ยวโดนอีกเรา จะมาแล้วอ่ะ นี่ยิง ICBM ออกไปเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห เปลืองชะมัดเลย อ๋อ อันนั้นมันไม่มีนี่ เฮ้ย เดี๋ยว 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 มันยิงมาแล้ว มันยิงมาแล้ว ป้องกัน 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 มองไม่ทัน มองไม่ทัน โอ้โห ยิงทีละลูกไปนะครับเอ้ยกดพร้อมยิงไปเลยก็ได้นี่ ตอนนี้ IRBM เรายังไม่เทพนะครับ ทำไม IRBM ถึงยังไม่เทพนะครับเพราะว่ามันจะมีการวิจัยอีกอันหนึ่งนะครับนั่นคืออันนี้นั่นเองนะครับผม มันจะเป็น IRBM 3 หัวลบนะครับ เราต้องอัพไป แล้ว IRBM เราจะเทพมาก <laughs> ยิงทีนี่ทำลายขว้างมากนะครับขยายพื้นที่ซะยุโรปตะวันตกยอมแพ้เลย ขยายมา เรายังมีของไว้ป้องกันอีกเยอะ ฉะนั้นไม่ต้องกลัว ตรงไหนอีก ไม่มีนะ จัดการจีนก่อนเลยก็แล้วกัน ศัตรู ที่สู้ได้ยาก ลำบากมัน อ๋อ กดไม่โดนเหรอ วิจัยทับไม่ได้เหรอ มันก็ไม่เป็นไรเราเหลืออันเดียวละ อันนี้คืออะไรเนี่ย การสร้างรังสีอ๋อเพิ่มพลังชีวิตนะครับ ตรงนั้นแหละ เฮ้ยตรวจพบการโจมตีก่อนจากจีนอ๋อ ไม่ได้ตีเรานะไม่เป็นไร ตรงไหนที่ cooldown อยู่เราก็โจมตีไปก่อนเลยก็แล้วกัน ตรงไหน cooldown นี่ตรงนี้ cooldown cooldown ใช่ไหมไม่มีการป้องกัน cooldown ใช่ไหมออกไปโจมตีไม่ได้ฮะ ไม่เป็นไรโจมตีอีกรอบนึงก็ได้เอา ICBM ตรงไหนมี ICBM ให้เรา ได้ไหมเนี่ยไม่น่าได้นะครับต้องโจมตีอย่างน้อย3ลูกแล้วมั้งเนี่ย ป้องกันแล้วหนึ่งเฮ้ยมีคนช่วยมีคนช่วย ตรงนี้เขาไม่มีอาวุธป้องกันเลยฮะมีอยู่อันหนึ่ง ไอ้นี่ก็ได้ โจมตีให้หมด2ลูกฮะ ICBM สำคัญมากตอนนี้ มันเริ่มอยู่ไกลละ ไอ้นี่ก็ได้2ตัวเราต้องเลือกให้ดีก่อนว่าเราจะโจมตีอะไร อุ้ย ปากีสถานโอ้โจมตีจีนนะไม่ใช่เรานะ ไปถึงไหมไม่ถึงนะครับแต่เราอย่างนี้ได้ ยิงข้ามทวีป ถึงไหมไม่ถึงฮะจีนยอมแพ้แล้วโอเคงั้นเรากดพร้อมกับปากีสถาน ก็เหลือตรงไหนบ้างนะครับ เหลือกี่ที่เองงั้นเรา โจมตีถึงไหมไม่ถึงฮะ นี่ไง ICBM อยู่นี่ลูกหนึ่งเอ้า <laughs> ชนะแล้วเหรอโอเคไปดูกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าเรามี อะไรบ้างนะครับนี่ปลดล็อกบราซิลแล้วนะครับที่นี่บราซิล เข้าไป